กันด้วย อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ครูเริ่มบันทึกวิดีโอสำหรับการสอนแล้วเนาะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจถามได้เหมือนเดิมนะครับใครไม่เข้าใจถามได้เหมือนเดิมอันนี้บันทึกสำหรับคนที่มาตามเรียนที่หลังนะครับค่ากลางของข้อมูลวันนี้เรามาอยู่ใบงานที่แปดค่ากลางของข้อมูลนะครับ ค่ากลางของข้อมูลมันจะมีสามตัวครับหนึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับผมค่าเฉลี่ยเลขคณิต สองครับผมมัธยฐาน ไม่ต้องจดนะครับผม สาม ฐานนิยม ถามว่าทำไมไม่ต้องจดเพราะเดี๋ยวเราจะได้เรียนทั้งสามตัวเลยถ้าอยากใครจดเป็นสรุปโน้ตเป็นสรุปย่อว่าจะเรียนสามตัวก็ไม่เป็นไรนะ ตัวแรกครับคือค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับผมมันคือค่ากลางของข้อมูลตัวหนึ่ง ที่ครูอธิบายไว้ตอนแรกครับว่าค่ากลางอ่ะคือถ้ามีคนกลุ่มอยู่กลุ่มนึง และเราต้องการทราบข้อมูลว่าตัวแทนของคนกลุ่มกลุ่มนั้นอ่ะ มีเท่าไหร่เช่น มีนักเรียนอยู่กลุ่มนึง ห้อง สองนั่นแหละอยากรู้จังว่าได้เงินมากินโรงเรียนวันละเท่าไหร่ ถ้าครูไปถามทีละคนทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยครับมันช้าถูกต้องไหม ไปถามทีละคนมันช้ากว่าจะถามหมดทั้งสี่สิบคนหมดเวลาทั้งชั่วโมง แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งทำสถิติไว้ก่อน เช่นสำรวจข้อมูลเพื่อนไว้ก่อนเอ้ยเลขที่หนึ่ง อ่าเท่าไหร่นะเลขที่สองเท่าไหร่เลขที่สามเท่าไหร่เลขที่สี่เท่าไหร่ แล้วเอามาทำเป็นกราฟอ้าวมันก็จะดูง่ายขึ้น กราฟที่เราเรียนไปใช่ไหมแผนภูมิแท่ง แผนภาพจุดใช่ไหมแผนภูมิรูปวงกลมที่เรียนไปม หนึ่ง แผนภาพฮิสโตแกรมที่เพิ่งเรียนไป นะครับแผนภาพต้นใบก็จะดูง่ายขึ้น แต่มันข้อมูลก็ยังเยอะอยู่แต่ค่ากลางเนี่ยคือค่าค่าหนึ่งค่าค่าเดียวเลยที่จะได้มาเป็นตัวแทนของทั้งห้อง นะครับค่ากลางตัวแรกค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไง นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไงค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาได้จากเอาข้อมูล ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนของข้อมูลครับ เช่นเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับสูตรอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะอันนี้คือเป็นสูตรของม.ปลายนะครับถ้ารู้ไปก่อนได้ก็ดีนะครับเอามาตั้งโชว์ไว้แบบให้คุ้นๆไว้ก่อนว่าเฮ้ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะ มีค่าเท่ากับ x bar x bar คืออะไรคือ sigma x ส่วน n ถามว่า sigma x ส่วน n คืออะไร ยังไม่ต้องรู้ก็ได้ นะครับผมแต่ให้รู้ความหมายของมันก็คือ sigma x คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะครับอนุญาตให้ใช้อันนี้ในการเขียนในการเริ่มแสดงวิธีทำได้ ก็คือเวลาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ซิกมา x คืออะไรครูแบงค์บอกแล้วเนาะไฮไลท์สีเหลืองก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด สมมุติว่าสมมุติว่า ข้อมูลในข้อที่หนึ่งเนี่ยครับ อันเนี้ยคือข้อมูลของคะแนนสอบของนักเรียน เต็มสิบคะแนนสอบก่อนเรียนแล้วกันเต็มสิบนักเรียนทั้งเจ็ดคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะสมมุตินะ สมมุตินะ เราก็มาหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมดครับ ก็คือเอาสองเอ่อขอโทษครับสามบวกสองบวกห้าบวกสี่บวกหกบวกสามบวกห้าแล้วหารด้วย n n คืออะไร n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด มีกี่ตัวล่ะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดตัวไหมมีเจ็ดตัวก็หารเจ็ดครับผมอ่ะบวกเลขก่อน อันนี้ก็บวกเลขธรรมดาเนาะได้เท่าไหร่เอ่ยสองบวกสามได้ห้าบวกห้าได้สิบนะครับ บวกอีกได้สิบสี่ได้ยี่สิบนะครับ ได้ยี่สิบสามได้ยี่สิบแปดก็บวกกันได้เฉยเนาะได้ทั้งหมดเป็นยี่สิบแปดก็เป็นยี่สิบแปดส่วนเจ็ดยี่สิบแปดส่วนเจ็ดหารกันก็ได้สี่นั่นแสดงว่าถ้าครูแบงค์บอกว่าสมมุติว่าอันนี้คือคะแนนของคนทั้งเจ็ดคน เฉลี่ยแล้วรวมๆเด็กกลุ่มนี้เก่งประมาณสี่ก็คือสี่คะแนนเต็มสิบคะแนนข้อสอบก่อนเรียน หลังเรียนจะดูแย่ไปหน่อยถ้าได้สี่คะแนนเลยนะครูแบงค์หลังเรียนต้องได้แบบเฉลี่ยแล้วเก้านะแปดเก้าสิบนะเฉลี่ยแล้วประมาณเก้าอ่ะอันนี้ครับคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อแรกอธิบายนานหน่อยนะเดี๋ยวครับครับผม
ครู หนูงงหนูงง
ได้ได้ถามได้เลยงงตรงไหนเอ่ย
ครูอธิบายให้ฟังใหม่ได้ไหม
ตรงไหนเอ่ย
ตรงตรงผลรวมของข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จำนวนข้อมูลทั้งหมดอะหนูงงไอ้ตรงเนี้ยเมื่อวัน
โอเคครับ โอเคไม่เกี่ยวกับเมื่อวานเลยผลรวมของข้อมูลทั้งหมดคืออะไรผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็คือเนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างล่ะคะแนนแต่ละคนอันนี้ครูแบงค์สมมติเป็นคะแนนเนาะคะแนนแต่ละคนได้เท่าไหร่กันบ้างก็เอาคะแนนมารวมกันเอาอันเนี้ยบวกกันให้หมดอันนี้คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดส่วน n คือดูว่ามีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวล่ะสำรวจเด็กทั้งหมดกี่คนล่ะอันนี้ข้อมูลอ่ะสมมติเด็กคนที่หนึ่งได้สามคะแนนเด็กคนที่สองได้สองคะแนนเด็กคนที่สามได้ห้าคะแนนเด็กคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดเห็นไหมมีเด็กทั้งหมดกี่คนเจ็ดคนหรือดูจำนวนข้อมูลก็คือมีเจ็ดตัวนั่นแหละเราก็เลยหารเจ็ดโอเคไหมครับโสภา
โอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะครู
โอเคยังโอเคสรุป concept สั้นๆง่ายๆก็คือเอาตัวเลขอะบวกกันหารด้วยมีตัวเลขกี่ตัวล่ะที่ถูกเอามาบวกเออมีเจ็ดก็ใส่เจ็ดอ่ะมีใครยังสงสัยอยู่ไหมครับถามได้เลยถามได้เลยดีมาก อ่ะถ้าไม่มีก็จดเนาะจด อ่าจดเสร็จหรือยังเอ่ย ขออนุญาตไปข้อต่อไปนะครับใครเสร็จแล้วมาข้อต่อไปได้เลยนะครับหรือทำเองไปก่อนได้เลยเนาะทำเองไปก่อนได้เลยใช้สูตรเหมือนเดิมครับตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะครับ ลายมือครูแบงค์ไม่สวยบอกได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเรียนคัดลายมือกับพวกเราด้วยวิชาภาษาไทย sigma x ส่วน n เหมือนเดิมนะครับนักเรียน sigma x คือผลรวมของข้อมูล sigma x คือผลรวมของข้อมูลส่วน n คือมีกี่ตัวล่ะคือจำนวนข้อมูล นะครับ ทำได้ทำก่อนทำได้ทำก่อน อ่ะโอเคนะ ผลรวมของข้อมูลคืออะไรบ้างล่ะก็คือเอาสิบ บวกกับเห็นไหมสิบบวกกับสิบสองบวกกับสิบสี่อย่างเงี้ยครับบวกกันทุกตัวเลยบวกกันไปเรื่อยๆสิบบวกสิบสองบวกสิบสี่ บวกสองบวกสิบหกบวกสิบห้า บวกสิบสามบวกสิบ บวกห้าแล้วก็บวกสาม อันนี้คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหรือว่า ซิกมา x ของเราอันนี้อ่านว่าซิกมานะซิกมา x ไอ้เครื่องหมายตัว e เนี่ย อ่าตัว e แบบเนี้ยซิกมานะซิกมา x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับหารด้วย n n คือมีกี่ตัวล่ะเออก็นับข้อมูลสิครับ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวจริงๆด้วย ใครบวกเลขมาแล้วบ้างได้เท่าไหร่เอ่ย
ได้เก้าสิบเจ็ดค่ะ
ได้เก้าสิบเจ็ดเหรออ่ามีใครคนอื่นมีใครบวกเลขอีกไหมครับ
หนูได้หนึ่งร้อยค่ะ
ว้าวมีคนได้หนึ่งร้อยแสดงว่าต้องมีคนผิดแล้ว เอาละเอาใครบวกเลขได้เท่าไหร่พิมพ์มาในช่องแชทอ่าใครบวกเลขได้เท่าไหร่เอาแค่บวกนะยังไม่ต้องหารสิบนะ เออ เล่นบวกใหม่กันใหญ่เลยเอาแล้วจะเอาอะไรตอบครูดีวะเฮ้ย <laughs> พิมพ์มาในช่องแชทได้เลยนะมีเก้าสิบเจ็ดครับยืนยันคำตอบเก้าสิบเจ็ดครับผม อ่า
หนูได้หนึ่งร้อยค่ะ
นะหนึ่งร้อยอ้าวมีหนึ่งร้อยด้วยครับผมอ้าว โอเค ใครจะผิดใครจะผิด อ่าหนึ่งร้อยนะครับผมอ่า ยังไงยังไง อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ใครตอบติ๊กคะแนนเพิ่มให้นะ อ่าโอเคครับหนึ่งร้อยครับผม อ่าสรุปว่าหนึ่งร้อยเนาะก็เป็นหนึ่งร้อยครับผม หารด้วยสิบ อ่า หนึ่งร้อยหารด้วยสิบก็เหลือ สิบนะครับสิบแค่นั้นเองค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ก็คือสิบนะครับสิบ ต่อไป ข้อ สิบ เอ่อข้อ หนึ่งจุดสาม ครับ ข้อนี้ครูขอคำตอบเลยนะใครได้คำตอบแล้วพิมพ์มาให้ครูหน่อย นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสาม อืมตอบสองสอง
ได้สิบค่ะครู
อะไรนะ
ได้สิบ
ยี่สิบเลยเหรอเยอะไปเปล่า
สิบค่ะครูสิบสิบค่ะครูสิบ
สิบเยอะ สิบเยอะไปเปล่าสิบเยอะไปเปล่า อ่า
เยอะเหรอครู
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็หนูพูด
สังเกตข้อมูลดีๆเอ๊มีประมาณหนึ่งกว่าสองกว่าหนึ่งกว่าสองกว่าหนึ่งกว่าสองกว่าเฉลี่ยแล้วมันก็ต้องอยู่ในโซนโซนเนี้ย ถูกไหมเฉลี่ยแล้วมันก็
สองค่ะ
อ่ามีเพื่อนตอบสอง สองกันเต็มเลยอ้าวไหนมาดูซิ ทำยังไง x bar x bar คืออะไรนะครับเอ้ยขอโทษครับ x bar คือ sigma x ส่วน n sigma x ก็คือผลรวมเนาะ หนึ่งจุดสอง ครับผมบวกกับ สองจุดแปด บวกกับ หนึ่งจุดสี่ บวกกับ สองจุดหนึ่ง บวกกับ สองจุดห้า ส่วนให้ n มีกี่ตัวล่ะมีห้าตัว นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราบวกอ่ะเออเราบวกได้เท่าไหร่นั่นแหละเราบวกได้เท่าไหร่เราบวกได้สิบถูกไหมอ่าเราบวกได้สิบ หารห้า สิบเนาะมันเป็น สิบจุดศูนย์ ก็คือสิบนั่นแหละใช่ไหมบางคนบอกบวกได้ สิบจุดศูนย์ ครูเนาะ สิบจุดศูนย์ ก็คือสิบ อ่ะก็หารแล้วก็เหลือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง นะครับสองพอ เนาะมีจุดด้วยนะอย่าลืมใส่จุดเนาะ เริ่มจุดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม โอเคแล้วเนาะ อ่ามาครับข้อ หนึ่งจุดสี่ มาครับมา อ่าสิบแปดมีคนตอบอย่างรวดเร็วแสดงว่าทำรอไว้แล้วหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ x bar นะเท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดส่วน n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะครับ โอเคครับผมก็ sigma x ก็คือยี่สิบบวกสิบบวกสามสิบบวกสิบ บวกยี่สิบเนาะ โอเคมีคนตอบสิบแปด สิบแปด ส่วนที่ n n ก็คือมีข้อมูลกี่ตัวล่ะห้าตัวก็เป็นห้า โอเค อ่ะขอตัดคนสุดท้ายที่กุลภัทรานะครับ อืม อ้าวมีใครเอาวรายุมาด้วยใช่ไหม โอเคครับบวกกันเนาะบวกกันข้อมูลข้อมูลบวกกันก็ได้ทั้งหมดเก้าสิบ ก็เป็นเก้าสิบส่วน ห้า ก็คือ สิบแปดครับถูกต้อง ไหนไม่เห็นยากเลยครูใช่ไหม อ่าพื้นฐานพื้นฐานในที่เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ อ่ะโจทย์โจทย์มีใครจะจดไหมตรงนี้ เผื่อใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้ ขออนุญาตไปต่อเลยละกันนะครับ อ่ะอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาครับเนาะอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาลองดูซิสามารถนำเอามาใช้ได้หรือเปล่า นะครับ แต่สุดท้ายก็คือหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมือนเดิมนะครับยังเป็นหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนสิบคนเป็นดังนี้ อ่า ก็คือน่าจะเต็มสิบแหละนะน่าจะเต็มสิบแหละสิบคนคะแนนเต็มสิบด้วยจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของคะแนนสอบของนักเรียนสิบคนนี้ อ้าวหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองครับผม ก็ตั้งสูตรเลย นะครับผม x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะครับบรรทัดเดียวก็ตอบได้นะครับ เว้นไว้หลายบรรทัด หาเลยหาเลย น่าจะทำได้ไหมใครทำไม่ได้ถามได้เลยนะครับ อ่ามีคนนำละสี่ครับผม เออเออหกนะครับอ่ามีคนนำละหก อืม โอเค หกหก โอเคใช่คนก็หก เดี๋ยวเราขึ้นอีกสักแป๊บหนึ่ง น่าจะกำลังบวกเลขอยู่ เรื่องวิทย์ก็หกโอเคเนาะขออนุญาตอ่าโอเคครับผมอ่าขออนุญาตเฉลยนะครับผมอ่ะ ซิกมา x ครับผมคือผลรวมเนาะคือห้าบวกเจ็ดบวก สิบบวกหกบวกห้า บวกสี่บวกสี่บวกแปดบวกห้าบวกหก หารด้วย n คือมีข้อมูลกี่ตัวล่ะ ก็มีนักเรียนสิบคนเนาะก็หารสิบ ผลบวกออกมาแล้วปรากฏว่าได้ทั้งหมดหกสิบครับผมก็เป็นหกสิบหารด้วยสิบ ตอบ หกครับผม หกนะถูกต้องนะครับหกคะแนน นะครับหกคะแนน จะเขียนตอบประตอบก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะหรือจะจบแค่นี้เลยก็ได้ครูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เนาะ อ่าไปทำข้อต่อไปกันก่อนได้เลยเนาะไปทำข้อต่อไปกันก่อนได้เลย อืมมีคนตอบมาแล้วร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบแปด แหมคิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อ่า x bar เท่ากับ sigma x เนาะคือผลรวมนะหนึ่งสามหกบวกหนึ่งสามห้า บวกหนึ่งสี่ศูนย์ใครยังอยากตอบตอบมาได้อยู่นะหนึ่งสามสี่ บวกกับหนึ่งสี่ห้า หารด้วยนะครับมีข้อมูลกี่ตัวล่ะมีข้อมูลกี่ตัวล่ะมีข้อมูลห้าตัว ก็เลยหารด้วยห้า เดี๋ยวรอนักเรียนตอบก่อนนะครับ ใครมาตามดูที่หลังก็ ลองทำไปด้วยนะ อีกสัก สามสิบวิมาใครอยากตอบสามสิบวิ เป็นไงไม่ยากเนาะอันนี้ไม่ยากเนาะ ตรงไปตรงมา โอเคครับขอแค่นี้เนาะอ่ะบวกกันแล้วได้หกร้อย เก้าสิบเนาะ
เก้าสิบ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับที่ยืนยันคำตอบครูหารด้วยห้า
ห้า
หกร้อยเก้าสิบหารห้าเท่ากับ
เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด
หนึ่งร้อย ถูกต้องครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม อันนี้เป็นส่วนสูงเนาะน่าจะหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเซนติเมตร อืม เซนติเมตร เสร็จแล้ว สมจุดก็ได้ ให้จดก่อนครับ จะมีบางคนยังไม่ได้ทำเนาะ โอเคไหมอ่าอันนี้ก็เป็น พื้นฐานนะเป็นชีตพื้นฐาน เรื่อง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งนะครับเป็น มัธยฐานกับฐานนิยม นะครับ อ่าขอไปมัธยฐานกับฐานนิยมเลยนะ โอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวอัดตัดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน